ก่อนเกมสำคัญอย่างฟุตบอลชายทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียในศึกซีเกม ความคาดหวังของแฟนบอลไทยพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่คือศึกศักดิ์ศรีของสองชาติอาเซียนที่เจอกันทีไร ความเดือดความกดดันและอารมณ์ร่วมจะถูกยกระดับขึ้นเสมอ การจัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษ ทั้งในแง่แท็กติกประสบการณ์และความพร้อมของนักเตะแต่ละตำแหน่งโดยเฉพาะเมื่อมีชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์ถูกพูดถึงอย่างหนักในฐานะหัวใจของทีม และการผสมผสานกับแนวรุกที่มีทั้งความเร็ว ความคมและพลังหนุ่มอย่างซูซูกิรวมถึงแตงโมที่กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ พร้อมด้วยตำนานอย่างปิยพงษ์ที่ถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบในเรื่องการจบสกอร์ทำให้ภาพรวมของทีมชาติไทยก่อนเกมนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ ผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยในเกมนี้ถูกมองว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติและรับมือกับความกดดันได้ดี เพราะมาเลเซียขึ้นชื่อเรื่องเกมบุกที่ดุดันและการยิงไกลที่อันตราย การมีนายทวารที่อ่านเกมขาดสั่งการแนวรับได้ดีและออกมาตัดบอลอย่างมั่นใจจะช่วยลดความกดดันให้กองหลังได้มาก แนวรับสี่คนของไทยถูกคาดว่าจะเน้นความสมดุลเป็นหลักแบ็คขวาและแบ็คซ้ายต้องไม่เพียงแค่ป้องกัน แต่ต้องเติมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการเจอกับมาเลเซียการเปิดเกมด้านข้างถือเป็นกุญแจสำคัญ เซนเตอร์แบ็กสองคนต้องมีทั้งความแข็งแกร่งและความเร็วในการดวลกับกองหน้ามาเลเซียที่ตัวใหญ่แอลเล่นลูกกลางอากาศได้ดี การยืนตำแหน่งและการสื่อสารในแนวรับจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทีมชาติไทยจะเสียประตูง่ายหรือไม่ แดนกลางคือหัวใจของเกมและนี่คือจุดที่ชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์ถูกพูดถึงมากที่สุดหากเขาได้ลงสนามตั้งแต่ต้นบทบาทของเขาจะไม่ใช่แค่เพลย์เมเกอร์แต่เป็นผู้นำทางความคิดของทีมการเคลื่อนที่หาช่องการเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าและการพาบอลฝ่าพื้นที่แคบคือสิ่งที่ชนาธิปทำได้ดีที่สุด การมีเขาอยู่ในสนามจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้นและเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งทีมข้างๆชนาธิปน่าจะเป็นกองกลางตัวรับที่ขยัน วิ่งไม่มีหมดคอยตัดเกมและป้องกันแดนหลังเพื่อเปิดพื้นที่ให้ชนาธิปและกองกลางตัวรุกอีกคนได้เล่นอย่างอิสระ อีกหนึ่งตำแหน่งในแดนกลางอาจเป็นผู้เล่นที่มีลูกยิงไกลดี เพราะมาเลเซียมักจะตั้งรับลึกในบางช่วง การยิงจากแถวสององอาจเป็นอาวุธสำคัญในการเจาะแนวรับคู่แข่ง แนวรุกของทีมชาติไทยในเกมนี้ถูกคาดหวังอย่างสูงโดยเฉพาะการทำงานร่วมกันของนักเตะที่มีสไตล์แตกต่างกัน ซูซูกิถูกมองว่าเป็นกองหน้าที่มีความเร็ว การเคลื่อนที่ฉลาดและจบสกอร์ได้เฉียบคมเขาจะเป็นตัวป่วนแนวรับมาเลเซียด้วยการวิ่งทำทางและดึงตัวประกบ เปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเข้าทำ แตงโมในอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้เล่นที่กำลังมั่นใจ มีความกล้าเล่นกล้าลุยหนึ่งต่อหนึ่งและมีลูกยิงที่หนักหน่วงการที่เขาได้ลงสนามในเกมใหญ่แบบนี้ จะเป็นบททดสอบสำคัญว่าเขาพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตหรือไม่ ส่วนกองหน้าตัวเป้าแม้จะไม่ใช่ชื่อที่โด่งดังเท่าตำนานอย่างปิยพงษ์แต่บทบาทของเขาคือการพักบอลทำชิ่งและจบสกอร์ในกรอบเขตโทษซึ่งหากทำได้ดีก็อาจถูกพูดถึงในฐานะกองหน้าที่มีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับปิยพงษ์ในยุคหนึ่ง การพูดถึงปิยพงษ์ในบริบทของเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอดีตแต่เป็นการสะท้อนถึงความคาดหวังของแฟนบอลไทยที่อยากเห็นกองหน้าที่มีความเด็ดขาดการยิงประตูที่เฉียบคมและความกระหายในชัยชนะปิยพงษ์คือสัญลักษณ์ของกองหน้าที่ไม่ต้องการโอกาสมากมายในการทำประตู หากนักเตะรุ่นใหม่สามารถนำจิตวิญญาณแบบนั้นมาใช้ในเกมกับมาเลเซียได้ ทีมชาติไทยก็มีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยชนะ การเปรียบเทียบนี้อาจสร้างแรงกดดัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแรงผลักดันให้ผู้เล่นพิสูจน์ตัวเองในเกมใหญ่ ในเชิงแท็กติกเกมนี้คาดว่าทีมชาติไทยจะเน้นการครองบอล เล่นเกมสั้นและใช้การเคลื่อนที่ของแดนกลางเป็นตัวกำหนดจังหวะ ขณะที่มาเลเซียมักจะอาศัยเกมสวนกลับและความแข็งแกร่งทางร่างกาย การรับมือกับจังหวะโต้กลับจะเป็นสิ่งที่ไทยต้องระวังเป็นพิเศษ ฟูลแบ็กที่เติมเกมสูงต้องมีวินัยในการถอยกลับ และกองกลางตัวรับต้องอ่านเกมได้ดีการเสียบอลในแดนกลางอาจนำไปสู่สถานการณ์อันตรายได้ทันที ในขณะเดียวกันหากไทยสามารถบีบพื้นที่และแย่งบอลกลับมาเร็ว ก็จะทำให้มาเลเซียตั้งเกมไม่ถนัด บรรยากาศก่อนเกมซีเกมนัดนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนบอลไทยจำนวนมากรอคอยที่จะเห็น สิบเอ็ด ตัวจริงลงสนามและอยากรู้ว่าการตัดสินใจของโค้ชจะออกมาในทิศทางไหน จะเน้นประสบการณ์หรือให้โอกาสดาวรุ่ง จะเล่นเกมรุกเต็มที่หรือเน้นความรัดกุม ความกดดันไม่ใช่แค่กับนักเตะแต่รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชที่ต้องวางแผนให้รัดกุมที่สุด เพราะผลการแข่งขันในเกมนี้อาจส่งผลต่อเส้นทางของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ทั้งหมด เมื่อมองภาพรวมของ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามทีมชาติไทยมีทั้งความอสดความเร็วและประสบการณ์ผสมผสานกันอย่างน่าสนใจ การมีชนาธิปเป็นแกนหลักในแดนกลาง การใช้ซูซูกิและแตงโมในแนวรุกและการยึดเกมรับที่มีวินัยคือสูตรที่แฟนบอลหวังว่าจะพาทีมเก็บสามแต้มสำคัญได้ อย่างไรก็ตามฟุตบอลคือเกมที่ไม่แน่นอนความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันที สิ่งสำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่น วินัยและการเล่นเป็นทีมหากนักเตะไทยสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองเล่นด้วยหัวใจและไม่ยอมแพ้ง่ายๆเกมกับมาเลเซียในศึกซีเกมนัดนี้ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยในฐานะเกมที่ สิบเอ็ด ตัวจริงแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่และสร้างความสุขให้กับแฟนบอลทั้งประเทศ